สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 25 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เช้ากับบ่าย 6 กับ 9 มาเหมือนกันนะคะ ต่างกัน 7 กับ 4 นะ แต่ 0 มาเหมือนกันเนาะ690 มาเหมือนกันนะคะ ต่างกัน 4 กับ 7 เนาะก็ 470 หรือ 7074 ก็ได้นะสำหรับ V เช้าก็ 60 เราไม่ได้ลง 61 เด้อ 60 61 62 63 64 69 อย่าลืม 61 เด้อ 90 91 92 93 94 96 97 99 เด้อ อย่าลืม 61 นะคะ ลืมลงให้ 61 ที่ 97 99 นะจับคู่ก็ 6 4 4 6 6 0 0 6 6 9 9 6 4 9 9 4 นะคะ 949 496 962 346 แล้วก็ 306 เนาะ อันนี้สำหรับรอบเช้านะคะ ที่เราทำให้เนาะ เราเปลี่ยนจาก 3 เป็น 4 เด้ออาจจะเป็น 260 หรือจะ660 460 462 นะ 949 ที่เราจับให้นะ 369 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปรอบบ่าย 6 กับ 9 7 กับ 0 60 61 นะ 62 63 64 67 69 70 71 73 76 79 792 260 693 926 นะคะ จับคู่ก็ 6996 6776 9009 7007 นะ ถ้ามันมาเบิ้ลก็ 66 667 เด้อ 667 กลัวมันเบิ้ลหน้าเนาะ เนี่ย 667 670 792 เนาะ 360 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ ระวังมันจะมาตอง 6